สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant vs Zombie Hero นะคะ challenge ประจำวันที่ 21 เดือน 5 2566 ค่ะ มาวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่เราจะได้เล่นนะคะ ได้เล่นเป็น C Mage ด้วย skill ประจำตัว Rock Wall ค่ะทำให้ซอมบี้ 1 ตัวเลือดบวก 5 จ้า skill ที่ 2 นะคะ Bruce State ทำให้ซอมบี้ 1 ตัว damage บวก 3 skill ที่ 3 Electro Ball ค่ะ สร้าง 3 damage ให้กับ Plant skill สุดท้าย Missile Magnet ค่ะ สร้าง 3 damage ให้กับ Plant 1 ตัว แล้วก็ 1 damage ให้กับ Plant ทุกตัวเลย วันนี้ฝ่ายตรงข้ามจะมีตัว High Voltage Current ค่ะ ตัวนี้เป็นตระกูล Berry Plant ค่ะ แล้วก็เมื่อเบอร์รี่ตัวไหนก็ตามนะคะ สร้าง damage ตัวนี้จะ damage บวก1ค่ะ แล้วเมื่อเล่นครั้งแรกเนี่ย ตัวนี้ก็จะสุ่มการ์ดเบอร์รี่ขึ้นมือให้กับเราด้วย เรามาดูกันนะคะว่าจะได้เจอกับใคร Spudo vs C Mage เริ่มต้นทางโน้นมี High Voltage Current มี 2 ตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเอาเล่นอะไรดีอะโอเค เอาประมาณนี้ก่อน เฮ้ย เราได้ของดี เล่นตัวนี้เลย สร้าง3 damage ให้กับ plant แล้วก็1 damage ให้กับ plant ทุกตัว ลงมาเลย ลงมาเลยฆ่าหมดเลยทุกคน เพราะว่าสร้าง1 damage ให้กับ plant ทุกตัวฮึบ โอเค เรียบร้อย ต่อไป เราจะเล่นอะไรดี เล่นตัวนี้ดีไหม Ally of the Party ทุกครั้งที่เราเล่นซอมบี้ตัวนี้จะ damage บวก1เล่นบวก1เอาเซอ่ะ ทางนู้นจะลงอะไร คิด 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 ลง High Voltage Current พี่ปุ๊กขอฆ่าตัวนี้ทิ้งเลย โอเค สร้าง2 damage ใส่มัน แต่ว่าตัวนี้เราคงจะต้องลาก่อน ต่อไปดิพี่ปุ๊กขอเล่นตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ทุกครั้งที่ start turn ใหม่นะคะ พวก Dancing Zombie ทั้งหมดจะ damage บวก2ค่ะ ทางนู้นต้องพยายามจัดการตัวนี้แน่นอน นั่นไงมันจัดการได้ด้วย ทางนู้นจัดการโดยการวางระเบิดค่ะ ซึ่งระเบิดนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติถูกทำลายก็จะสร้าง6 damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนี้ ซึ่งหมายความว่าเราตายแน่นอน แต่เรามีเลือด 30ค่ะทุกคน ไม่ต้องห่วง ต่อไปเล่นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะคะมี skill Overshoot 2ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเล่นครั้งแรกก็จะสุ่มการ์ด Dancing Card ขึ้นมือให้กับเรา ซึ่งการ์ดนั้นมี Overshoot เหมือนกันค่ะโอ้ Overshoot 3 โอเค แปลงร่าง มันแปลงร่างพืชทุกตัว โอ้โห ดึงไอ้นี่กลับมาด้วย โอ้โห สร้าง3 damage เหรอ สร้างให้กับอะไรอะ สร้างให้กับตัวนี้แล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวใช้ตัวนี้สร้าง2 damage ให้กับตัวนี้นะคะ เฮ้บ อ่ะพี่ปุ๊กวางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะคะ สร้าง2 damage ดูสิ โอ้โห แปลงร่าง โอ้โห จุกๆอ่ะ เอาไงดี ฆ่าสักตัวก่อนดีไหม พี่ปุ๊กว่าฆ่าสักตัวก่อน เอาตัวนี้ดีกว่า ฆ่าตัวนี้ไป เรายอมโดนไปเต็มๆ12 damage ฮึบ โอเค plant damage +1เลยบวก1อีก โอ้โห โหดอะไรประมาณนั้น โอ้โห ทุกคน มันต้องขวางไหมอะ เมื่อเล่นสร้าง2 damage ให้กับ Plant Hero ตามจำนวน Dancing Zombie หรอ ขวางก่อนสักหนึ่งแถว ป๊าบ ทางนู้นเลือด7โห ไอตัวนี้สร้างลูกมาด้วย ไม่เป็นไร ยังไม่ตาย ฮึบ ปัญหาคือว่า รอบหน้าเนี่ย เราจะรอดไหมเนี่ย ฮึบ โอเค ชนะแล้วทุกคน ได้ตัวนี้มา ฟราเมนโซ ซอมบี้นะ ตัวนี้สร้าง2 damage ให้กับ plant ตามจำนวน Dancing Zombie ลงไปปุ๊บนี่ ชนะเลย ตูม โอ้โห เกือบตาย โชคดีมีการ์ดมาโปรด และนี่ก็คือ Challenge Mode ประจำวันที่ 21 เดือน 5 2566 ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย